ALTIS 1.8S eSport Nurburgring นะคะ ปี 2016 คันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะ รถบุคคลมือเดียวนะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้เลยฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมาให้นะคะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเลยนะ ลูกค้ากุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ได้ฟังก์ชันจัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction จอ Android ระบบนำทาง Navigator นะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ เป็นรุ่นพิเศษหายากนะ ใครสนใจมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือก รับชมกันให้จบคลิปนะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆ รุ่นหายากอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ เป็นตัว ALTIS 1.8S eSport Nurburgring นะคะ ปี 2016 คันนี้เป็นรถบุคคลมือเดียว สภาพสวยๆเลยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมาให้จากโรงงาน ภายในเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีแดงเลือดหมูนะคะ ใครที่สนใจ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,400 บาทเท่านั้นนะลูกค้า รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ใครสนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะลูกค้าฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมาให้จากโรงงานกุญแจสำรองครบ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายสวยๆนี้เลยนะ 8กไก่ทอถุง 5222 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ สีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วย เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ โคมไฟสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานสภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้า ราคาค่าตัวนะเพียง 409,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะหายากนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่าเป็นสาวกอัลติสห้ามพลาดเลยนะลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,400 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ตัวล้อนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา 2 สีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางนะคะ เป็นยางยี่ห้อกู๊ดเยียขอบ 17 นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ Nürburgring นะลูกค้าใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดมาให้พร้อมกับคิ้วกันสาดนะลูกค้าสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสนะคะ กุญแจนะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจสี่เหลี่ยมนะคะ แบบรีโมท กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะ สีขาวมุกนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ภายในนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย ดีไซน์มาให้สวยงาม โทนสีดำตัดด้วยสีแดงเลือดหมูนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะลูกค้า เพราะว่าปกติอัลติสตัว 1.8 เนี่ยภายในเขาจะคุมโทนดำหมดนะคะ คันนี้ตัดมาให้กับสีแดงเลือดหมูสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็หน้าจอนะคะ มาดูเลขไมล์กันเลยนะ ลูกค้าเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ไม่สูงมากนะลูกค้า เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 100,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นี่ 124,626 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตัว Paddle Shift นะคะ ลูกค้าไว้ change เกียร์ได้เลยนะ เวลาขึ้นเขาลงเขานะคะ สภาพสวยๆเลยนะคันนี้จอ Android ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator นะคะ มีติดตั้งมาให้เลยมาให้จากโรงงานเลยนะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ CVT 7 speed นะ ภายในเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฝ้าเพดานนะคะจะมีร่องรอยขระยันเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวถ้าลบได้เนี่ยนัดให้ช่างลบให้นะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยแถบด้านข้างสีแดงนะคะเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะนี่ ปักด้วยลาย e-sport นะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้สปอร์ตสวยหรูเลยนะเบาะไม่มีช้ำ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ใครมองหารถสวยๆไว้ใช้งาน คันนี้นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลย การันตีโครงสร้างให้นะคะ ราคาค่าตัวรถคันนี้นะ 409,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รถมือเดียวนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคัน หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะ ชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานเช่นกันนะคะ เป็นตัว Altis 1.8S Esport Nurburgring นะคะ รุ่นพิเศษปี 2016 นะ ใครสนใจรีบโทรหานัดได้นะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED กล้องถอยหลังก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นชัดเจนนะ กระจกด้านหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยบอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ ไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนี่ยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจน ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังเนี่ยสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆ ไฟท้ายหนึ่งฝั่งนะคะ ยี่ห้อเดียวกับตัวรถเลยนะไทโคอิโตะนะคะ ยี่ห้อเดียวจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ตัวคานด้านหลังนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคด ไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ หรือว่าบอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ซีลเดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ เช็คประวัติกับศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ นัดการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สภาพสวยๆนะคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้ารถบุคคลมือเดียวนะ ลูกค้าสภาพสวยมากนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 7,400 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยใครที่มองหาอยู่นะคะ อยากได้รถสวยๆไปชมไปใช้งานนะคะ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันที่จัดเต็มมาให้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงรถปี 2016 นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ภายในนะ ไม่มีช้ำนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ชัดเจนนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้า ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะ คานหน้าหม้อน้ำตรงๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ หรือว่าหัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ คานหน้ารถด้านในนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ part อะไรมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ซีลของรถนะคะ ซีลด้านหน้าเนี่ยเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งไม่มีขยับเขยื้อน หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรง มีให้เห็นชัดเจนนะฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เป็นรถบุคคลมือเดียว กระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมาให้เลยนะ ชุดแต่งแท้รอบคันจากโรงงานนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ALTIS Nurburgring 1.8S eSport นะคะ ปี 2016 ราคา 409,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ ลูกค้ารีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ หายาก มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาครบเลยนะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ระบบนำทาง Navigator ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อของนัดนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้นะ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ